นี่มีอะไรใหม่ๆเยอะนะพี่น้องใหม่แบบทวีนะฮะการร้องเพลงใหม่พี่น้องเพลงในชีวิตของเราในสมัยก่อนเป็นยังไงครับเรา มักจะร้องเพลงแห่งความทุกข์ใช่ไหม เพลงในตลาดส่วนใหญ่เพลงอะไรที่ขายดีเพลงอกหักจริงไหม เพลงเศร้าๆใช่ไหมครับพี่น้องเนี่ยเป็นเพลงที่บางทีเราก็ ฟังแล้วมันก็ขยี้หัวใจเราด้วยซ้ำมันไม่ได้ทำให้ใจเราดีขึ้นแต่พี่น้องครับเมื่อเราเองเนี่ยมารู้จักพระเจ้าพี่น้องครับพระเจ้าได้ให้บทเพลงใหม่เป็นบทเพลงแห่งคำสรรเสริญในชีวิตของเรานะครับคนส่วนใหญ่ในโลกนี้สรรเสริญพระเจ้าไม่เป็นเพราะเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์กับพระองค์แต่พวกเราในฐานะที่เป็นคริสเตียนพี่น้องครับผมเชื่อว่าบทเพลงสรรเสริญเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเองเนี่ยได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าถ้าพี่น้องสังเกตดูในพระคัมภีร์ใช่ไหมครับพี่น้องโดยส่วนใหญ่พี่น้องครับเวลาที่พระเจ้าเนี่ยให้อิสราเอลเนี่ยทำบางสิ่งบางอย่าง พระเจ้าเนี่ยจะให้ทีมนมัสการเนี่ยอยู่หน้าสุด สังเกตดูตอนที่เขาเรียกว่าล้มเมืองเยริโคใช่ไหมครับพี่น้องพอในวันสุดท้ายเนี่ยครบเจ็ดรอบเนี่ยให้คนที่เป็นทีมนมัสการเนี่ยโห่ร้องเป่าแตรสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องในที่สุดเนี่ยกำแพงนั้นก็พังลงมาในชีวิตพี่น้องหลายต่อหลายครั้งเนี่ยเวลาที่พี่น้องเจอปัญหาคำถามคือว่าพี่น้องทำอะไรไหม พี่น้องสรรเสริญพระเจ้าหรือพี่น้องบ่นถึงแค่เรื่องปัญหาที่มันกำลังเกิดขึ้นในชีวิตของเรา บางทีนะครับพี่น้องในชีวิตของเราเมื่อเราเจออุปสรรคบางทีเราวนเวียนอยู่ในความคิดอยู่ในใจเราฉันจะทำยังไงฉันจะไปหาใครเพื่อจะพึ่งพาคนคนนั้นได้ฉันจะได้รับความช่วยเหลือแบบไหนนู่นนี่นั่นพี่น้องบางทีเราบ่นกับตัวเองเราบ่นในใจเราบ่นพระเจ้าแต่พี่น้องลองเปลี่ยนแบบนี้ได้ไหมครับเปลี่ยนจากคำบ่นกลายเป็นคำสรรเสริญพระเจ้าได้ไหม เปลี่ยนจากคำบ่นกลายเป็นคำขอบพระคุณพระเจ้าได้ไหม เปลี่ยนจากคำบ่นกลายเป็นคำที่เราเองจะยกพระนามของพระเจ้าให้อยู่เหนือปัญหาและอยู่เหนือสถานการณ์ในชีวิตของเราได้ไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับเปโตรกับศิลาใช่ไหมใครใครใครอ่านพระคัมภีร์จะเห็นใช่ไหมเขาถูกจับอยู่ไว้ในคุก แต่เปโตรกับศิลาพี่น้องครับในขณะที่เขาเองเนี่ยโดนจับไว้ในคุกเขาไม่ได้บ่นต่อว่าพระเจ้าเลยเขาไม่ได้ตำหนิพระเจ้าเลยเขาไม่ได้ตัดพ้อกับชีวิตที่เกิดขึ้นเลยแต่เขาสรรเสริญพระเจ้าในขณะที่เขาสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องเกิดอะไรขึ้นครับ ประตูคุกก็เปิดออก ครับหลายต่อหลายครั้งพี่น้องถ้าพี่น้องไม่เจอคำตอบในชีวิตลองเปลี่ยนจากคำบ่นคำตำหนิหรืออะไรก็ตามในชีวิตเปลี่ยนเป็นเพลงแห่งการสรรเสริญพระเจ้าดูสิครับพี่น้อง ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงโปรดทำงาน ผ่านทางคำสรรเสริญพี่น้องทำไมพระเจ้าต้องให้เราสรรเสริญพระองค์ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ใน ระดับของปัญหาพี่น้องใจเราก็จะมองเห็นแต่ปัญหาแต่เมื่อไหร่ก็ตามการสรรเสริญเนี่ยพี่น้องครับที่พระเจ้าให้เราทำเนี่ย พระเจ้าอยากจะยกใจเราไปอยู่ในสิ่งที่พระองค์ทำได้จริงไหม เมื่อใจเราไปอยู่ในระดับของความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพี่น้องครับบางครั้ง ปัญหาไม่ใช่มันไม่หายไปนะมันก็ยังอยู่แต่พระเจ้าทำให้เรามองเห็นว่าปัญหามันเล็กลงกว่าเดิมอาเมนไหมครับพี่น้องและพระเจ้าอาจจะให้สติปัญญาเราพี่น้องครับในการที่เราจะสามารถใคร่ครวญคิดและมีทางออกสำหรับปัญหานั้นได้ บอกกันนะครับว่าจงสรรเสริญพระเจ้าเถิด ถ้าจะนึกคำสรรเสริญพระเจ้าสักหนึ่งอย่างพี่น้องครับ สิ่งที่พี่น้องรู้สึกกับพระเจ้าพี่น้องคิดว่ามีหนึ่งคำไหมที่พี่น้องอยากจะสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องลองสรรเสริญพระเจ้าสักหนึ่งคำให้คนข้างๆฟังดูสิครับ